สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมอาคารพาณิชย์พร้อมที่ดิน เนื้อที่รวม 63.6 ตารางวา สำโรงเหนือ 7 สุขุมวิท 113 เชื่อมถนนแบริ่งกันนะคะ ที่ตั้ง ถนนสุขุมวิท 113 ซอยสำโรงเหนือ 7 ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมือง สมุทรปราการ รายละเอียด อาคารพาณิชย์ 4.5 ชั้น เนื้อที่ 19.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยรวม 228 ตารางเมตร พร้อมที่ดินหลังบ้านขนาด 44 ตารางวา เข้าได้จากทางซอยสำโรงเหนือ 9 ซอยเย็นจิต เนื้อที่ดินพร้อมอาคารรวม 63.6 ตารางวา เก็บงานน้ำ ไฟ สีใหม่หมด อาคารสภาพดีพร้อมใช้งาน พร้อมที่ว่างด้านหลังที่สามารถสร้างบ้านเดี่ยวหลังอาคารพาณิชย์ หรือดัดแปลงพื้นที่ด้านหลังให้เป็นโซนพักผ่อนได้เช่นกัน รายล้อมด้วยคอนโดและแหล่งจ้างงาน พื้นที่กว้าง เหมาะเปิดร้านอาหารและคาเฟ่ เดินทางสะดวกเพียง 500 เมตร จากถนนใหญ่สุขุมวิท BTS สำโรงเพียง 800 เมตร สามารถทะลุได้ทั้งซอยสุขุมวิท 113 วัดด่านสำโรง และถนนแบริ่ง สถานที่ใกล้เคียง ใจกลางเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ ตลาดสำโรง Imperial World สำโรง บิ๊กซีสำโรง โรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรูว์สุขุมวิท 107 เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับที่ดินพร้อมอาคารทำเลดีตึกนี้ นัดชมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม พร้อมรับชมเงื่อนไขสุดพิเศษ ติดต่อโดยด่วนที่ คุณฤทธิ์ 094-287-8264 หรือแอดไลน์ ID ได้ที่ Line ID @thpropertyinvestor